สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับรายการ ZERO KK นะ วันนี้ก็จะมาสอนเติมเงิน LINE ครับ โอเค ให้คุณเข้ามาในเว็บเนี้ย LINE Store นะครับ โอเค แล้วท่านผู้ชมกด3ขีดเนี่ย พอกด3ขีดปุ๊บให้คุณกดล็อกอินนะก่อน โอเค ล็อกอินปุ๊บ มันก็จะเด้งมานี่ แล้วมันก็จะล็อกอินเสร็จละ โอเค แล้วจากนั้นคุณกดว่า เติมเครดิตนั่นเอง อันนี้เรามี0บาทนะ0 TH เนี่ย ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเติมแม้กระทั่ง LINE Pay แล้วก็ เติมเครดิต dtac One to Call True Move True Money อะไรเนี่ย LINE Gift LINE Gift Code อันนี้ผมก็จะเลือกเติม True Money นั่นเองนะโอเค กดเข้าไปแล้วจากนั้นให้คุณ ใส่รหัสบัตรไป โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ โอเคครับ สักครู่นะ โอเคหลังจากที่คุณใส่รหัสไปเสร็จแล้ว คุณกดเติมเงินปุ๊บ มันก็จะเด้งมา อันนี้ครับ คุณได้เติมเงินเรียบร้อยแล้ว อันนี้คุณได้มี50สมมติคุณเติม100คุณก็จะได้เงินใน LINE Store 100ครับ โอเค แล้วจากนั้นเรากดไปที่ว่า มันก็จะมีหลายอย่างนะครับ โอเค เนี่ยก็ถ้าเติมเงิน LINE ถ้าเติมพวกเงินในเกมนะครับ นี่จะเติมเกมเศรษฐี ก็ต้องใช้60บาทนะครับ โอเค คุณต้องเติม60แล้วก็ สมมุติทีมเนี่ยกดดูทั้งหมด ทีมก็90บาท แต่ถ้าคุณไปดูในอะไรเนี่ย ใน LINE มันก็จะประมาณ120บาทเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็ จะไปซื้อสติ๊กเกอร์ LINE นะผู้ชมดูเองวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะเมื่อกี้เน็ตมันหลุดไปนะครับ โอเค ก็ วันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งโอเค ก็ ถ้าคุณซื้อแบบมีเสียงนี้นะครับเนี่ย แบบน้องหินก็อันละ30บาท ถ้าแบบมีเสียงนี้ อย่างนี้นะครับ ก็อันละ30บาท แต่ อันนี้ก็จะซื้อแบบไม่มีเสียงอันละ30บาท ถ้าไม่มีเสียงก็อันละ30บาท โอเค สมมุติอันนี้แม่ผมจะซื้อเนี่ย จะมีส่งของขวัญให้เพื่อนแล้วก็ซื้อ คุณกดซื้อไปปุ๊บ สักครู่มันจะเขียนว่า นี่คุณจะ ใช้อะไรนี่ครับ เมื่อกี้เนี่ย เนี่ยคุณกดไลน์ที่จะเติมเมื่อกี้กดตกลง ปึ๊บ พอกดตกลงเราสักครู่หนึ่งกดตกลงต่อโอเค แค่นี้ก็ได้แล้วแล้วจากนั้นคุณมาดูที่เมืองเนี่ยมันจะกดดาวน์โหลดการซื้อ ปึ๊บดาวน์โหลดปึ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะเด้งมานี้แล้วกด เนี่ยดาวน์โหลดซื้อแล้วแล้วถ้าร้านต้องการให้10 บาท โอเคกดดาวน์โหลดไป นี่ไปแล้ว เราก็จะไปลองใช้กันดูเลย สมมติเอาเป็น จะเป็น ไป นี่ ครับอย่างนี้ก็ได้โอเค สำหรับนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับเจอกันคราวหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบาย